มีคนอยากให้รีวิวเรื่องนี้ครับ หน่วยปฏิบัติการพิเศษ สาวน้อยเวทมนต์อาสึกะ ตัวเรื่องนี้นะครับ ก็จะเล่าเกี่ยวกับสาวน้อยเวทมนต์นะครับ เป็นกลุ่มสาวๆที่มีพลังพิเศษ จะเล่าเรื่องหลังจากที่เจอศึกใหญ่นะครับ จนทำให้เหลือสาวน้อยเวทมนต์เพียงแค่ห้าคน และหลังจากนั้นมันก็จะมี เนื้อเรื่องที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกองค์กรลับต่างๆ พยายามแย่งชิงพลังของสาวน้อยเวทมนต์พวกนี้นะครับ ก็ค่อนข้างเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่คาดเดาได้ง่ายนะ แล้วก็หนังสือเนี้ยค่อนข้างที่จะ เก่าอยู่นะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดที่สยามลดราคานะครับ ดูจากกระดาษนะครับ กระดาษก็จะประมาณนี้ ก็จะมีสีเหลืองสีน้ำตาลผสมกันไปนะครับ อันนี้ก็ถ้าถามว่าอ่านได้ไหม คะแนนผมให้อยู่ที่ประมาณเอ่อหกคะแนนนะครับ ดัดดาทั่วไปนะครับ เรื่องนี้ไม่ค่อยมีอะไรพิเศษครับ